สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามาดูปืนแดงนะฮะ เอากูพูดกูลืมเลยวะ นี่ฮะ นี่ ผมพามาดูปืนแดง ผมเพิ่งซื้อมาราคาแม่ง250 บาท ไม่ถูกไม่แพงแต่โคตรสวย โอ้ ปืนแดง หรือเรียกย่อๆว่าปืนทับทิมก็ได้ ก็สีมันแดงกว่าทับทิมไง มันมีอยู่ 3-4 skin นะฮะ มี sniper ด้วย เดี๋ยวจากรีวิวDesert Eagle เสร็จนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยนะ แม่งมาจากไหนกันเยอะแยะวะ กูก็มีแค่นี้ เฮ้ย หมดสักทีดิเว้ย กูขี้เกียจยิงนะเนี่ย พักไอ้เรื่องการเมืองไปก่อนนะฮะ ผมขี้เกียจทำแล้วตอนเนี้ย เดี๋ยวผมจะพามารีวิว skin ปืนบ้าง มีใครอยู่ไหมวะ คอมผมเสียก็เลยต้องตัดต่อในโทรศัพท์ไปก่อนไง มาเสียทำควยอะ ไม่ต้องหันมา ใครสั่งให้มึงหันไอ้เวน ตะกี้จะเกิดปฏิภาณผมไม่ไหวพริบไอ้นี่ มาดิครับ โอเคฮะ ไปดูตาต่อไป โอเคฮะ มาถึงปืนกระบอกที่2ปืน AK แดงฮะ แม่งโคตรสวยว่าปืนพกสวยนะปืน Assault Rifle สวยกว่าอีก ปืนแดงขนาดเนี้ย เด่นกว่าเขาเลย คลิปนี้ไม่ได้จริงจังอะไรมาก แค่พามาดู skin ปืนและการเล่นเฉยๆอะ นั่นจะมีอีกเหรอนี่กูบ่นว่าคนเยอะมากี่รอบแล้ววะเนี่ย ตาต่อไปไม่บอกปืน เป็นปืนตระกูลเดียวกันฮะ ไม่ใช่ MCA1 ด้วย อ๋อ MCA1 มันไปติดกับลูกระเบิดแล้วเรียบร้อยสิ อย่างวะ ไม่เห็นมีอะไรผีหลอกเปล่าวะ ตะกี้ผมโดนยิงจากไหนอ่ะ กูโดนยิงจากไหนวะ ต้องเป็นพลังงานจากที่ไหนแน่นอน ไอ้นี่ก็หลบอย่างเดียว แม่งอู้งานไม่ยอมไปสู้กับคนอื่น เล่นแต่ด่านปราสาทเนี่ยสมัยนั้นนะด่านปราสาทผมยอมรับมันสนุกจริง โอเค ไปดูปืนต่อไปกันครับ ถัดมาอีกกระบอกนะก็คือ MCAC นะฮะปืนที่ผมเคยทำคลิปรีวิวไปแล้ว และ มันเป็นลายนกด้วย มันโคตรสวย ไม่ไปทางนี้นะกันเดี๋ยวโดนยิงหัวมันตอนนั้นอีก ตอนนั้นฮะ ผมอัดคลิปแล้วโดนยิงหัวก็เลยต้อง ไม่อัดคลิป อย่าขวางดิ แน่กระเด็นกระเด็น เอ๊ะ พูดไม่รู้เรื่องนึงไงยิงหัวแตกแม่ง โอ้ ไม่ชอบเลยมันขวางกันอย่างเงี้ย อุ้ยเยอะจังวะ อะไรวะเนี่ย มึงอยู่กันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เอาละตอนนี้ผมกำลัง ยิงประหารแถวศัตรูตรงนี้อยู่นะฮะ อย่าเพิ่งขอผมให้ทำเรื่องกะ ไอ้เหี้ยรถ วิ่ง โอ้ คนเขาจะตายเพราะพวกมึงอยู่แล้วเนี่ยแม่งแว้นเสียงดังอยู่นั่นแหละ แม่ง ทำเป็นเก่งกับรถไม่เก่งกับคนโธ่ พอที่มาสู้ก็ทำเป็นหมาหมู่โอเค มาปืนต่อไป นี่แหละ sniper แดง นี่เท่ไหมล่ะปืนแดง sniper เนี่ย ไม่เรียก sniper แดงแล้วกันเรียกปืนแดง sniper ดีกว่า ลดประสิทธิภาพ อ๋อไอ้นี่เก็บปืนผมไป ปืนอะไรวะ มันไม่ได้เก็บไปแค่คนเดียวมันเก็บไปสองคนเลยเนี่ย ปืนหายอีกสมน้ำหน้า มากด scope ไม่ติดวะทีเนี่ย อุ้ย no scope ก็ได้เหรอวะ ปืน sniper มันดีดมากเลยนะ ยัง ทำไมกู lag จังวะเนี่ย นี่กูว่ากูซื้อโทรศัพท์รุ่นที่แรงที่สุดแล้วนะทำไมกู lag จังวะเนี่ย นี่ผมคิดว่าเป็นโทรศัพท์ที่แรงที่สุดนะทำไมผมรู้สึกมันเป็นโทรศัพท์ที่กากที่สุดวะเนี่ยแม่งโคตร lag เลยเกมนี้กินแรมไม่น้อยนะ แต่ว่าทำไมมัน lag แปลกๆ หายไปไหนหมดเนาะ ออกมารับกระสุนซะดีๆ ตะกี้ไม่กดไม่ติดทำไมตอนนี้มันกดติดวะเนี่ย มึงยิงใครวะพวกเหี้ย ตะกี้ผมไม่ได้โปรนะฮะ เกมเนี้ยระบบกันโปรโคตรโหดเล่นโปรทีแบนยาว200 ปี ตอนนั้นผมเคยโหลดโปรมาเล่นนะ เพราะอะไรรู้ไหมตอนนั้น อย่าคิดว่ากูไม่เห็นนะ ถ้าเกิดผมเล่นในคอมผมจะพิ้วกว่านี้ แต่ตอนเนี้ยคอมผมพังก็เลยต้องเล่นในโทรศัพท์ไปก่อนนะ แล้วพวกนั้นมันอยู่นี่ คู่ปืนแดง อภิมหาปืนแดงสองปืนนี้ จริงๆผมมีแดงกว่านี้นะฮะ มันจะเป็นชั่วโมงอยู่แล้วก็เพราะหาตัวสุดท้ายไม่เจอนี่แหละ แม่งไปอยู่ไหนอ๋ออยู่นู่นเหรอ แล้วนี่ก็ปืนหายไม่ใช่ปืนหายดิกระสุนมันหมด โอเคฮะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวจะมีคลิปแยก